ทริปนี้เราก็มาอยู่กับเจมส์สายหวานฟิชชิ่งไปกันต่อ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ เจมส์สายหวานนะครับผม วันนี้เรามาอยู่บ่อล้างบางบ่อนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะครับ มากับน้องออยนะครับผม แล้วเรากำลังจะลงเบ็ดกันนะครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตะกั่ว ยี่สิบ กรัมนะครับผม ตะกร้อสองเซนนะครับ ลูกปัดเหมือนเดิมนะครับ แต่คืนนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะเล่นตัวเบ็ด ศูนย์จุดสาม นะครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับผม ผสมเหยื่อแป๊บครับ แล้วฝากเหยื่อด้วยนะครับ เป็นเหยื่อของเราเองนะ เหยื่อของเจมส์สายหวานนะครับผม โอเคครับผม เราติดตามชมครับ อ่า เป็นไงน้องออย
ครับ ยุงชุมมากครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งลงเบ็ดกันครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าปลาจะเข้าไหม
นี่ก็เป็นสภาพหมายนะครับ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มีน้าอยู่ข้างๆนะครับ พอดีน้า น้าตรงนู้นเขาแนะนำให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นกระเต็งของน้าที่อยู่แถวนี้นะครับ โอเคครับ เราติดตามชมผลงานครับผม วันนี้เราตกกันถึง น่าจะประมาณหกโมงหรือเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวรอดูสรุปผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับ อยู่วะ
คือบ่สูงวะ สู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 ไปอย่างวะ มันบ่แม่นตะเพียน
มาแล้วครับ ปลาตัวแรกครับ ปลาตัวแรกมาแล้วครับผม
ไซส์เล็กครับ
มินิมอล
แต่มินิบัสแน่นอน
ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่านะครับ ปลาตัวแรก
เป็นยังเนาะ
มาแล้วครับหนึ่งตัว อากาศหนาวมากเลยครับ เที่ยงคืน เย็นจัดๆ ติดตามกันต่อครับ
อย่าหาโลดเด็ดที่หัวบ่
บ่เทียบไปเลย เอา
ไปแล้ว
อยู่ไหน
วัดว่าว
ไปน้องเขาน่ะ เห็นก็จะจับจะจับจับ
เปลี่ยน
ตอนนี้เราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เวลาบ่ายโมงยี่สิบ สำหรับบ่อร้างช่วงนี้นะครับ ถ้าจะมาให้ศึกษาก่อนนะครับ ตอนกลางคืนปลาไม่กินนะครับ เมื่อคืนผมเล่นเบ็ด ศูนย์จุดสาม นะครับ พอดีพี่เขามาแนะนำตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ผมก็เลยปรับขึ้นมานะครับ มากินช่วงเจ็ดโมงนะครับ ประมาณหกจะหกโมงถึงแปดโมงกิน แล้วก็หลังแปดโมงไปก็ห่างๆครับ เน้นนะครับ ถ้าใครจะมาก็ศึกษาก่อนครับ ดูในกลุ่มก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องออยโชว์ปลา
ไปส่งงานหรอบ่ ยกขึ้นดูเด้ตายเด้
ไปเลย